พนักงานพนักงานแกะหอยนะครับเนี่ย จากพนักงานเก็บแตงมาพนักงานแกะหอย แต่ว่าก็เฮ็ดเป็นวะ
ฉันว่างงอยู่กับตัวเดียว
หนูเห็นมันเป็นสี ตัวนั้นอยู่แต่ว่าเป็นคือออกบ่ได้วะ
เอ๊ะ
มันเอาออกบ่ได้อยู่มันอยู่ข้างใน
บ่เปลี่ยนอันไหมเปลี่ยนตัวไหม
เอาไปใส่
นะ คือว่าปากว่าเนี่ย
ฮะ
นะ
ตั้งใจ
พนักงานแกะหอย
ที่พอเป็นพนักงานเอง
เนี่ย
รีวิวบอกเออเอาออกแบบง่ายๆกระดาษออกแบบง่าย
แม่ว่าไทย
ได้บ่ท่านว่าโอ้ได้แล้วเว้ย
ๆแต่แต่ว่าพี่พี่เปี่ยวชำนาญเรื่องหอย
ท่านว่าได้บ่
พี่เปี่ยวคือว่าค้าไหนมันขาวเลย
เอาบ้านยันแดนอีพ่อเป็ด มันอีนี่ก็มากวนอยู่นี่ล่ะ
มันเป็นผู้ชายดิ
นี่
ผู้ชาย
ได้บ่ท่านว่าโอ้ได้ละ
ยังไม่ได้ใส่อารมณ์
แม่ล้างเอาเกียร์ใส่ให้บ่ล่ะ เสียมมันก็ดู
เดี๋ยวซิม
เสียม
ฮาน่าถามฮาน่าฮาน่าอมไปเลย
ถามท่านว่า
ท่านว่าซิมแล้ว
เอาเกียร์ใส่บ่
เข้มบ่ท่านว่า
ฮะ
เข้มบ่บักหอยไหม
บ่
จืดบ่
ครับครับเอาเลยเอาเลย ปล่อยเล่น
รัตนจูใจ บุษบาสบับสบับคุณหงสบับคุณหง
ยัง
หยังอะพ่อ
เป๊ปซี่กินรถ
ทรงเป็นห้องคุณรัตนาจุใจ อ่าท่านว่าแกหน่อยนี่
หน่อยหน่อยเถอะ
คือคือบ่เอาแต่น้ำมันเลย อีพอหูงาม
อันนี้อันนี้ทำทำให้กินเองนะครับ
ลวกไปนี่อ๋อลวกแล้วเพราะว่ามันมี
บ่ลวกสิแกได้บ่
เอาต้ม
หรือว่าสิทุบเอา
ทุบ คือบ่ตัดดากมันจังอันนั้นไง
สิทุบเอาบ่
ปล่อยมันลง เอามือหลุดลงอ่ะ
แกะหอยฉบับท่านว่า ถ้าว่าชำนาญเรื่องหอยมั้ง
อุ้ยหอย
กะหอย หอยบันนี้เลย โอ้ยอันนี้ใบบักกูด
แต่ว่าอันนี้กระดูก
กระดง กระดงบอกว่ากูเพียวนี่
โอ้ยปวดท้องเข้าห้องน้ำกัน